ของอร่อยทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นแล้วมันแซ่บ
นี่ครับยาย
อืม ดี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 
อร่อยมาก
อ่ะ นี่ อืมที่นี่เนี่ยไม่มีพิซซ่งพิซซ่านะมีอย่างเงี้ยกินได้ไหม
กินได้ดิครับยาย
อ่า
งั้นพี่ลองชิมนี่ดิ ของขึ้นชื่อที่นี่เลยนะ
ลองดูพี่
อืม มันขึ้นชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ้า ขึ้นชื่อว่าอร่อยดิพี่
อืม อร่อยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอพี่อันนี้เรียกว่าลาบเหลนครับ
ลาบเหลนเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ที่มันมี สูตรมาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่พี่มันคือจิ้งเหลนเนี่ยแหละครับ
จิ้งเหลนเหรอ
ครับผม
เฮ้ย
แกล้งเขาใช่ไหมดีพี่
จะบอกว่าเล่นแบบนี้ทำให้สนิทพี่เขามากขึ้นนะ ห้ามเล่นแบบนี้อีกเข้าใจไหม
ผู้ใหญ่ไปดูหน่อยสิไปถึงไหนแล้วนั่นน่ะ
ครับยาย
ไปเร็วไป ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ฮะทำไมดื้อกันอย่างนี้ทำไมถึงดื้ออย่างนี้ทำไมฮะ
เป็นยังไงบ้าง ฉันจะมาบอกว่า มันไม่ใช่ลาบจิ้งเหลนได้หรอก มันคือลาบปลาดุกนะ ฉันขอโทษแทนเด็กๆด้วยนะ นายจะไปไหนนะ
ผมก็จะไปบอกพวกมันไงว่าผมไม่ใช่เพื่อนเล่นน่ะ
ถ้านายจะทำอะไรเด็กพวกนั้นอ่ะ นายทำฉันเถอะ ฉันเป็นผู้ปกครอง ถ้าเด็กพวกนั้นทำอะไรที่ไม่ดีแสดงว่าฉันสั่งสอนและดูแลไม่ดี ฉันขอรับความผิดไว้เอง
เพราะคุณเป็นแบบนี้ไง ไอเด็กพวกนั้นมันถึงได้ได้ใจอ่ะ
ฉันรู้ เด็กพวกนั้นอาจจะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องไปบ้าง แต่ฉันก็เตือนเด็กพวกนั้นไว้แล้ว และฉันสัญญานะ เด็กพวกนั้นจะไม่เล่นอะไรแบบนี้อีก
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ